โตโน่ สุดปีติ ในหลวง พระราชินี พระราชทานพระราชกระแสชื่นชม จากกรณีที่โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ว่ายน้ำไปกับแม่น้ำโขงระหว่างประเทศไทยและลาว ในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่าย หลายคนให้ ได้รับเงินบริจาคเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลในฝั่งลาว ได้รับเงินบริจาคกว่า แปดสิบ ล้านบาท ตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุด โตโน่ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมระบุว่า วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เข้ารับพระราชทานพระราชสาส์นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นายภาคิน คำวิไลศักดิ์